กลับมาแล้วครับผมพบกับคอนเทนต์ใหม่นะครับ วันนี้จะมาทำเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม เกมนี้จะให้เรา Management ควบคุมบริหารจัดการ รวมถึงวางแผนแล้วก็บริหารงานของทีมนั้นๆนะครับผมรวมถึงการสร้างทีมก็ได้ด้วยนะครับผมสร้างทีมของเราเองเล่นอยู่ในลีกต่ำสุดจนถึงลีกสูงสุดได้เลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ กัน แต่ว่าเทียวเท้าไม่ลืมอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยเราก็จะมาสุ่มกันก่อนนะครับผม โดยจะมี ห้า ลีกใหญ่จากยุโรปนะครับผม ซึ่งเป็น ห้า ลีกที่ยอดนิยมที่สุดนะครับผม แล้วก็เป็น ห้า ลีกหลักนะครับผม ก็จะมาเลือกสุ่มกันใน ห้า ลีกนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องฟุตบอลนะครับผม ซึ่ง ห้า ลีกใหญ่จะประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าสเปน ลีกเอิงฝรั่งเศส ซีเรียอิตาลี และบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองครับ โอเคเรามาสุ่มกันเลยโอเคสรุปได้ลาลิก้าสเปนแล้วเราไปต่อกันเลย โอเค นี่คือรายชื่อทีมที่ผมได้มาจากลาลิก้าสเปนในตารางปัจจุบันณวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด จิโรนา แอตเลติกบิลบาโอ แล้วก็แอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับผม เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับผมว่าเราจะได้ไปคุมทีมไหนนั่นเอง แล้วจะเป็นทีมอย่างเรอัลมาดริดนั่นเองครับ โอ้โห งานหมูเลย <laughs> ทีนี้โอเคนะครับผม ได้เรอัลมาดริดแล้วเราจะไปลุยกันเลยนะครับผมในเกม ก็ได้เป็นเรอัลมาดริดนะครับผมก็ไม่คิดว่าเอ่อจะเป็นงานที่ยากสำหรับผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็เคยคุมมาแล้วครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับผมก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเล็กน้อย แล้วก็ผมเนี่ยได้แชมป์กับมาดริดแล้วนะครับผมก็คือแชมป์เดียวที่ผมได้ นั่นก็คือแชมป์ลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับผมผมจะพาไปดูว่าผมเคยคุมทีมอะไรมาบ้างนะครับผมนึกว่าผมจะได้เอ่ออะไรที่ท้าทายกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นจิโรนาหรือแอตเลติกบิลบาโอพวกที่มันไม่เคยได้แชมป์พวกนี้นะครับผมก็ผมจะพาไปดูว่าผมเคยคุมอะไรมาบ้างนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าตอนนี้ผมได้เคยคุมมาแล้ว สาม ทีมนะครับผมก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและชาลเก้ศูนย์สี่นะครับผมก็จะเคยคุมมากสุดก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมได้แชมป์เยอะสุดก็แมนยูนี่แหละครับผมก็กดไปที่ New Career เลยนะครับผมกดไปเลือกไปที่ยุโรปครับหรือใครอยากจะไปซาอุก็เอ่อไปได้เลยนะครับแต่ว่าเงินไม่เท่าชีวิตจริงนะครับผมไม่สมจริงเอาซะเลยมาที่ลาลิก้าสเปนนะครับมาดูเรอัลมาดริดของเราดีกว่านะครับก็จากหน้าที่เห็นตรงนี้นะครับผมว่าสโมสรนี้ต้องการอะไรบ้างนะครับผมเรอัลมาดริดนะครับผมประธานสโมสรต้องการให้เราเนี่ยเอ่อลุ้นอันดับนะครับผมเป็นผู้ท้าชิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็งบประมาณเนี่ยมีให้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเลยนะครับผม ใน squad เรอัลมาดริดของเราเนี่ยมีประตูถึง สี่ คนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตีโบกูตัวนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่แล้วครับแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเจ็บ ก็เลยไปยืมทางด้านเคปาเซบราก้ามานะครับผมแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างลูนิน แล้วก็ดาวรุ่งอีกนะครับอย่างเดอะเดอะลุยส์เดอะเดอะลุยส์ เอาเป็นว่าชื่อชื่อชื่อนั้นแหละครับผมมาดูที่กองหลังของเรานะครับผมมีตัวตึงอย่างดาบิดอาลาบาตามมาด้วยเอแดมิลิเตาอันโตนิโอ รูดิเกอร์และตัวเก่าอย่างนาโช เฟอร์นันเดสนะครับผมสำหรับกองหลังที่เรามีอยู่มาที่ฟูลแบ็กครับจะมีตัวหลักอย่างเฟอร์รองเมนดี้นะครับผมแล้วก็มีตัวเก่าอย่างดานี่กาบาฮาวนะครับผมแล้วก็ลูคัสบาเกสนะครับที่เป็นสำรองนะครับผมรวมถึงยังมีเอนดูโดคามาวิงกาด้วยนะครับที่สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยเอ้ยมันตึงจริงๆเลยว่ะแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับแฟรงก์กาเซียนั่นเองนะครับผม ก็ไปดูที่ตำแหน่งต่อไปนะครับผม ขึ้นมาที่กองกลางนะครับก็จะเป็นเอ่อคนเดิมๆเลยนะครับผมเซตเดิมเลยนะครับผมจะเป็นลูก้าโมดริชโทนี่โคสเฟเดริโกวาเวเดนะครับผม แล้วก็มีดานิชาลูบาแล้วก็บราฮิมดีอาสนะครับที่กลับมาจากการยืมจาก เอซีมิลานนะครับผมแล้วก็ตัวความหวังอย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับซึ่งในชีวิตจริงนี่ฟอร์มดีมากๆนะครับผมยิงเป็นลงนะครับผมเอ้ยลงเป็นยิงนะครับผมส่วนที่น่าจะเป็นจุดอ่อนและปัญหาของราชันชุดนี้นะครับผมน่าจะเป็นส่วนของกองหน้านะครับผมที่มีจำนวนน้อยมากผลัดเปลี่ยนน้อยมากนะครับผมซึ่งผมสถานที่เล่น สี่ สาม สาม ดังนั้นอย่างน้อยต้องมีกองหน้ามาเพิ่มอีกนะครับผมซึ่งกองหน้าที่มีเนี่ยมันมีแค่โรดิโก วินิซิอุส จูเนียร์ แล้วก็ โคเซลูถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะขออภัยนะครับแล้วก็เด็กดาวรุ่งคนหนึ่งเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยผมจะต้องขายตัวเพื่อ เพื่อที่มาซื้อกองหน้าที่มันดีกว่านี้นะครับซึ่งเราจะไป ดูกันว่ามีกองหน้าคนไหนที่พอจะ มาแทนได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาดูตัวที่ขายก่อนเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นนาโช เฟอร์นันเดสนะครับผมที่ผมจะขายก่อนนะครับซึ่งวิธีการขายนี้ก็คือ กดขึ้นบัญชีขาย Transfer List นะครับผม Action แล้วก็ Transfer List นั่นเองนะครับผมนี่คือวิธีการขายของ เอ่อเกมนี้นะครับผม ผมจะไล่ขายตัวที่ไม่ได้อยู่ในการทำทีมของผมนะครับผมใน ราชันชุดขาวนะครับลูคัสบาเกสก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมจะขายนะครับผมคนนี้ไม่ได้อยู่ในการทำทีมของผมอายุเยอะแล้วแล้วก็ stat ไม่น่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วครับส่วนอีกคนนึงก็คือแดนนี่ชาลูบานะครับผมไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่าขออภัยสำหรับแฟนราชันชุดขาวด้วยนะครับผม ต่อมาเรามาดูทางด้านเป้าหมายของสโมสรนะครับผมซึ่งสโมสรเนี่ยมีอยู่หกเป้าหมายหลักๆให้เราจัดการนะครับก็คือ อย่างแรกเลยก็คือชนะแชมป์ลาลิก้าสเปนนะครับผมอย่างที่สองเนี่ยก็คือรักษาผลกำไรเอาไว้ให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างต่อมาก็คือเพิ่มเรตติ้งเอ่อ overall แหละครับให้กับเด็กที่ต่ำอายุต่ำกว่าสิบเอ่อยี่สิบสองปีขึ้นไปนะครับอย่างที่สามก็คือชนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกภายในสามฤดูกาลนะครับต่อมาเป็นทางด้าน เพิ่มมูลค่าทีมให้มากกว่า เก้าร้อยหกสิบสาม ล้านปอนด์นะครับ คือต้องซื้อตัวแพงๆเข้ามานั่นแหละ แล้วก็อย่างที่สามนะครับผม เอ้ย อย่างที่หกนะครับผม ก็คือเพิ่มมูลค่าของสโมสรเหมือนกันนะครับผม จาก เก้าร้อยหกสิบสาม ล้านปอนด์เป็น เอ้ย จาก เจ็ดร้อย กว่าปอนด์เนี่ย เจ็ดร้อย ล้านกว่าปอนด์เนี่ย เป็น เก้าร้อย ล้านกว่าปอนด์นั่นเองนะครับ ที่เรามีอยู่ตอนนี้ ต่อมาเราไปดูทางด้าน Financial ของสโมสรกันดีกว่า โอ้โห ติดหนี้อยู่ เจ็ดสิบแปด ล้านนะครับผม โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับ ไม่เรียกว่าติดหนี้ เขาเรียกว่าติดลบนะครับ อยู่ เจ็ดสิบแปด ล้าน ดังนั้นเนี่ยเรามาเลือกสปอนเซอร์ก่อนดีกว่านะครับผมตอนนี้ เนี่ยครับ คือไอ้สปอนเซอร์เนี่ยมันจะราคา อันนี้มันจะแพงสูงสุดทุกทีนะครับผม ก็ให้เลือกไปเลยนะครับผม สำหรับ เออ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Special Effect นะครับผม ก็ไอเนี่ยมันจะเยอะสุดตลอดเลยนะครับ เลือกไปเลย เรียบร้อยครับ ทำธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค นะครับผม ต่อไปเราจะไปจัดการแท็กติกกันดีกว่านะครับ ก็จะไปเรื่องแท็กติกนะครับผม เราจะมาจัดการเกี่ยวกับ เอ่อ training กันก่อนดีกว่านะครับผม ซึ่ง training ของผมจะเป็นการใช้แท็กติก แล้วก็ defending แล้วก็ attacking นะครับผม ผมเพิ่งมาสังเกตทางด้านของ squad ของเรานะครับผม ตอนนี้มี เอ่อ ที่มัน squad เอาไว้ให้แล้วนะครับ ของทางด้าน Real Madrid นะครับผม ก็จะมีอยู่หลายคนเลยประมาณนี้นะครับผม คนแรกวิลเลียมซาลิบานะครับผม คนที่สองโรนัลโด อาราโคนะครับ คนที่สามคิชาคาวัสเคเรียนะครับผม ดูจากตำแหน่งที่มันหามาแล้วเนี่ยไม่มีกองหน้าเลยนะครับผม ผมเลยจะไปหา squad เอาเอง ดูว่าจะมีกองหน้าให้เราหรือเปล่านะครับ นี่คือตาราง pre-season ที่มันจัดเอาไว้ให้เองนะครับ ซึ่งมันจะมาให้เลือกอีกทีนึงนะครับ แล้วมันจะมีเอ่อเงินเป็นเงินรางวัลด้วยนะครับผม ทีมแรกที่เราไปเจอก็คือ เอ่อ Real Sporting นะครับผม เราต้องไปเจอก่อนนะครับผม ทีมแรก ดังนั้นจะไปลุยกันเลยนะครับ นี่คือแผนแท็กติกที่มันมีเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับผม ทางด้าน Real Madrid ที่เขาเล่นกันอยู่แล้วก็คือ สี่ สาม หนึ่ง สอง นั่นเอง แต่ว่าผมมักที่จะถนัดเป็น สี่ สาม สาม มากกว่านะครับผม ไม่เขาเรียกว่าเปลี่ยนเอาคามาวิงก้าออกนะครับ แล้วก็ฟราเมนดี้มาใส่นะครับผม แล้วก็เล่นแบบ สี่ สาม สาม นะครับผม อย่างนี้เลย นะครับผม เอ่อ แล้วก็ด้วยตัวกองหน้าที่มันน้อยเนี่ย ผม ไม่รู้ว่าจะได้ เอ่อ เงินไปซื้อกองหน้าหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้ว่าจะมี เอ่อ budget พอหรือเปล่านะครับผม ก็ผมจะเอาชอมินี่มาแทนเลยนะครับผม เนื่องจากชอมินี่ผมจะให้เล่นเป็นตัวรับเลยนะครับผม แล้วก็ผมจะหา เอ่อ เอ่อ ฟิโก้ วาเวเด้มาแทนนะครับผม เล่นในตำแหน่งนี้แล้วก็เป็น box to box นะครับ นี่คือ role player ที่ผมจะจับนะครับ ซึ่ง เอ่อ กองหลังกับกองหน้าผมจะไม่อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าจะไปเน้นที่กองกลางมากกว่านะครับผม ก็คือจัวเมนี่ผมให้เป็น ball winning เอ่อ midfielder เอ่อ midfielder นะครับผม แล้วก็อีกคนนึงอย่างเฟเดริโก วาเวเด้เนี่ยผมจะให้เป็น box to box เลยนะครับผม แล้วก็ลูก้าโมดริชเป็น playmaker นี่ผมจะจัดตลอดนะครับ ต่อให้มันจะไม่ตรงสายกับนักเตะ เอ่อ ที่เขาถนัดก็ตามนะครับ แต่ว่าผมจะจัดอย่างนี้ตลอดเลย นะครับทางด้านของ role player นะครับผม ต่อมาเป็นทางด้านของแท็กติกนะครับผมผมจะจัดเองแล้วก็ทางด้านลูก set piece เนี่ยผมก็จะจัดประมาณนี้เลยนะครับผมเอาที่มันได้สูงสุดนะครับผมก็คือสีเขียวๆนี่ก็เอาหมดเลยนะครับผมเป็นลูก set piece นะครับแล้วก็กัปตันด้วย ทางด้านของ General เนี่ยผมจะเล่นในพื้นที่แคบแล้วก็เน้นเกมรุกเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ส่วน Attack นี้ผมจะปรับเป็นเอ่อ Mix นะครับผมแล้วก็เน้นไปทางปีกสองข้างแล้วก็มี Counter Attack นะครับ ส่วนกองหลังนี้ผมจะให้ยืนสูงเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมกดดันทั่วสนาม แล้วก็เราไปดูเกมอุ่นเครื่องนัดแรกกันเลยครับ เอาละครับยินดีต้อนรับสู่เกม Pre-Season นะครับผม Real Sporting กับ Real Madrid นะครับผม ทางด้านของ Real Madrid นี่ลงตัวจริงมาเลยนะครับผมแหม <laughs> เรียกว่า Pre-Season ที่แบบเอาจริงสุดๆนะครับผมเพื่อผลงานแล้วก็เพื่อเลือกเตะที่ไว้วางใจเรานะครับผม มาในเกมแรกนะครับเดินจับมือกันก่อนเลยแล้วเริ่ม kick off ได้เลยนะครับผม ก็เกมของเรานี่น่าจะเอ่อ ไม่น่าจะสูสีนะครับน่าจะเป็นทางเรอัลมาดริดที่ครองเกมในโอกาสแล้วมา เชอร์มินี่ครับคืนไปถึงมิลิเตาแล้วมองแล้วมิลิเตายกมาถึงเอ่อทางด้านของโรดิโก้ชนเสาโอ้โหลูกนี้ไม่ได้แต่จะซ้ำหรือเปล่าวาเวเด้ออฟไซด์ก่อนโอ้โห ไม่ได้ครับลูกแรกอะไรวะเนี่ย เกมนี้รู้สึกจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับที่ครองเกมแล้วก็หาโอกาสได้มากกว่านะครับผมเกมนี้ แหมดูตรงนี้ก่อนครับมิลิเตาให้มาถึง ชอยเซลูแล้วโคเซลูมองเห็นทางด้าน จูเนียร์วินิซิอุสจูเนียร์ซัดลูกนี้ติดครับโอ้โห ไม่เข้าครับลูกนี้ แล้วคืนมาจากได้วาเวเด้เล่นกับโมดริช วาเวเด้ คืนไปก่อนชวนมินี่ อาราบา แหมภาพตัดไปก่อนนะครับผมชนเสาอีกแล้ว อ่าแล้วจังหวะนี้ยังได้มาที่วินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสจูเนียร์ไปแล้วมีข้างหน้าแล้วโอ้โหจบครึ่งแรกเลยครับผมแหม่ แหมมาดูว่าจะแก้เกมยังไงดีครับผมว่าน่าจะเปลี่ยน เอาอันโตนิโอ รูดิเกอร์แทนมิลิเตานะครับเนื่องจากคะแนนเนี่ยเขาได้น้อย แล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อยนะครับผมพร้อมส่งจูดเบลลิงแฮมลงไปนะครับลูก้าโมดริชนี่อายุเยอะแล้วเหนื่อยครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยให้ Play Only Cross นะครับผมเพราะว่าโอกาสยิงเรามีแล้วแล้วเหลือแบบ อาจจะเปลี่ยนแนวรุกเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีโอกาสยิงเข้ามากขึ้นนั่นเอง เอามาจังหวะนี้ชอมินี่สาดใจมาแล้วอือทุบออกมาได้เก็บได้หรือเปล่า แล้วจะให้แล้วโอ้โหวินิซิอุสดักได้วินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสจูเนียร์แล้วซัดลูกนี้โอ้โห หนึ่งศูนย์ให้กับเรอัลมาดริดขึ้นนำเรอัลสปอร์ติ้งไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหเป็นการดักบอลแล้วเล่นตัวคนเดียวเลยครับผมวินิซิอุสจูเนียร์ ดูภาพ replay อีกครั้งแล้วแม่ วินิซิอุสจูเนียร์ดักออกนะครับผม อ่านขาดแล้วจบคมด้วยโอ้โหเบอร์เจ็ดคนต่อไปของเรอัลมาดริดครับ มาดูเกมกันต่อเลยนะครับผม อ่าแล้วจังหวะนี้โชเมนี่เหมือนเดิมมาหรือเปล่าโอ้โหแล้วจังหวะนี้พลิกได้หรือเปล่าไม่ได้นะ อ่ายังคุกคิกคุกคิกบอลคุกคิกอ่าแล้วคีคาบาฮาวยังได้แล้วเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมเห็นคาซิลูแล้วจบลูกนี้โอ้โหคาซิลู ตัวยืมที่ยิงได้เหมือนกันครับ ลูกนี้คุกคิกพอสมควรแล้วไม่มีภาพช้าให้ดู แม่ แล้วเป็นเตะมุมของเรอัลมาดริดนะครับผม จังหวะนี้เปิดมาได้โค้งหรือเปล่าโอ้ อ่าเซฟเหมือนกันแล้ว corner อีกครั้งหนึ่งครับโดยวินิซิอุสจูเนียร์ เปิดมาวินิซิอุสจูเนียร์ถึงใครหรือเปล่าบอลคุกคิกแแล้วจะสวนที่ ประมาณนาทีที่เจ็ดสิบกว่าๆนี้ผมจะเปลี่ยนตัวนะครับผม อ่าแล้วผมเปลี่ยนเลยแล้วกัน คือผมอยากจะเปลี่ยนเอาดาวรุ่งลงไปสักหน่อยนะครับผมแล้วก็คามาเมงก้าเนี่ยจะเปลี่ยนกับชอมินี่แล้วก็เอาดาวรุ่งกองหน้าลงไปเปลี่ยนหน่อยครับหาประสบการณ์ให้กับเขานะครับผมแล้วก็ให้เขาลงไปเก็บประสบการณ์ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะเปลี่ยนลงไปแทนคาซิลูเลยครับที่ยิงแล้ววันนี้ก็น่าจะได้พักแล้วนะครับ จังหวะนี้กูตัว รับได้ครับ แล้วเล่นสั้นกับชอเมนี่เอเรอัลเมนดี้ขออภัยครับประสาทยาวขึ้นมาเห็นวินิซิอุสจูเนียร์ทำทางไม่ล้ำด้วยแล้วจังหวะนี้วินิซิอุสจูเนียร์ไม่ล้ำ เปิดขึ้นมาแล้วได้ที่อัลเวโรโอ้โหเจ้าหนูลงมาก็ยิงเลยนะครับ หาประสบการณ์แล้วโอ้โหใน pre-season ยิงได้แล้วนะครับผม เป็นตัวความหวังของเรอัลมาดริดเลยนะครับผม potential สูงซะด้วยนะครับแล้วเกมไม่น่าจะจบเลยนะครับผม น่าจะจบที่ตรงนี้เลยครับ สามศูนย์ แล้วก็จบเรอัลมาดริดเอาชนะเรอัลสปอร์ติ้งไปสามประตูต่อศูนย์นะครับกับ pre-season นัดแรกและผลงานของผมนั่นเอง ตอนนี้มา pre-season นะครับมันมีให้เลือกผมก็จะเลือกที่แพงสุดก็คือ สามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับกับบาเยิร์นลิเวอร์พูลและนาโปลีนั่นเองนะครับผม มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสนใจลูก้าโมดริช เก้าจุดห้า ล้านครับในวัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับผมก็ จะไม่ขายนะผมไม่รู้จะเอาใครมาแทนดีนะครับผม ก็ไม่ขายละกันนะครับผมอายุเยอะแล้วด้วยก็ให้เขา retire ให้นี่เลยนะดีที่สุดนะครับผม แหมนักเตะเรานี่เนื้อหอมจริงนะครับดาวิดอาราบาครับมีคนมาสนใจด้วยครับ สี่สิบสี่ล้านเป็นท็อตแนมสเปอร์ซึ่งอายุสามสิบเอ็ดแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้จะขายได้ราคานี้หรือเปล่าปีหน้านะครับแต่ก็ไม่รู้จะเอาใครมาแทนนะครับผม และเรอัลโซเซียดาดให้มากสุดซึ่งไม่เอาอีกแล้วครับ ก็เกมหน้าเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม